สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก็อื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัว และก็แม่นยำมากขึ้นสามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกันยากันนะครับ อิทธิพลไพ่ใบแรกใบหลักของตัวคุณนั้นได้ไพ่ The Empress เกิดขึ้น ไพ่ The Empress นี่นะครับเป็นไพ่ศูนย์กลางหรือ Main Center ก็จะโดยรวมของตัวคุณเอง จะมีความรักความสุขความหวังในลักษณะของการเติมเต็มความรักที่ดีขึ้น อุปสรรคปัญหาใครที่มีปัญหามีความขัดแย้งหรือมีรักซ้อนรักที่ไม่ชัดเจนต่างๆ จะค่อยๆมีแบบลงตัวมากขึ้นแล้วก็คลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้โดยรวมนะครับแต่ว่าเราจะมาแจกแจงให้ฟังสำหรับใครที่กำลังเจอกับในเรื่องของอุปสรรคกับปัญหา หรือข้อขัดแย้งบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังเจอแบบที่ไพ่บอก เราก็จะแนะนำแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับตัวคุณ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้เช่นกันนะครับ อิทธิพลของไพ่ The Empress เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วคุณกับเขาก็ยังสามารถที่จะยังเป็นคู่กันได้อยู่ หรือยังมีโอกาสของการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ มุ่งสู่ความสำเร็จ หรือว่าในลักษณะของการเติมเต็มซึ่งกันและกันได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่า The Empress เนี่ยเป็นไพ่ค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับอของ Rider Waite ที่ปรากฏขึ้นมาใน สำหรับไพ่ใบนี้นะครับ ก็อาจจะมีอิทธิพลค่อนข้างสูงกับดวงชะตาของตัวคุณ เพราะมันบังคับไว้แล้วว่าเป็นไพ่ตัวตนของตัวคุณเองนั่นเอง แต่ว่าการที่เราจะได้คุณสมบัติที่ดีของ Empress ที่มาตอบโจทย์กับตัวคุณ คุณก็พยายามดูแล เทคแคร์ เอาใจใส่กับคู่ครองคนรักให้กับตัวคุณมากขึ้นด้วยนะครับ เขาถึงจะมาเห็นค่ากับตัวคุณ และให้การช่วยเหลือกับตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกัน อิทธิพลของในไพ่พยากรณ์นะครับ ยังบ่งบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ คุณมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ของการติดต่อสานสัมพันธ์นะครับ หรือมีคนเข้ามาอีกหนึ่งคน อีกบุคคลหนึ่งเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณได้ เนื่องจากอิทธิพลของ Three of Pentacles หมายถึงว่าเป็นการติดต่อการสื่อสารระหว่างกันและกันเพิ่มเติมมากขึ้น สามเหรียญเนี่ยหมายถึงลักษณะของคนสามคนที่มีการติดต่อการสื่อสารหรือการพูดคุยกันอาจจะเป็นไพ่สลับกันก็ได้ อาจจะเป็นทางเขาก็ได้หรือเป็นทางคุณก็ได้นะครับ มีโอกาสเป็นของทั้งสองฝ่ายเลยที่จะมีโอกาสที่จะมีอีกบุคคลเข้ามา สานสัมพันธ์กับตัวคุณเอง มันอาจจะเป็นลักษณะของในมุมเป็นความรักที่อาจจะเหมือนกับแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นเชิงซ้อนได้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีไพ่ The High Priestess เกิดขึ้นด้วย The High Priestess เนี่ยเป็นความรักความสุขความหวังที่อาจจะเหมือนกับมีความรักที่อยู่ในมุมมืด ความรักที่อาจจะเหมือนกับต้องปิดบังหรืออำพรางซ่อนเร้นกับในเรื่องของความรักที่ไม่ชัดเจน ความรักที่อาจจะเหมือนกับแบบ ยังยังคลุมเครืออยู่ หรือความรักที่อาจจะยังมันไม่ได้เคลียร์ความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรอะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นอีกคนหนึ่งเข้ามาแทรกแซงเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณหรือเขาก็ได้เช่นกัน ดังนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความไม่ชัดเจนสิ่งเหล่านี้ เพราะว่ามีบุคคลเข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้น แต่ไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นทางเขาก็ได้ไม่ใช่เป็นทางคุณ แต่อาจจะเป็นทางคุณก็ได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่าทางเขา เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกนะว่าตัวคุณเองนั้นยังยึดติดกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในคนเก่ามากกว่า ก็คือพูดง่ายๆ คือต่อให้อีกคนหนึ่งเข้ามา คุณก็ยังหวงแหน ยังกอดรัด ยังรัดตึงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จาก Four of Pentacles คือหมายความว่าคุณยัง โฟกัสกับคนแรกคนเก่าอยู่ คือคนใหม่เข้ามาก็จริง แล้วก็ทำให้ตัวคุณหวั่นไหวด้วยนะ Two of Wands เกิดขึ้น คือคุณก็ยังไม่รู้หรอกว่าคุณจะเลือกใครดี แต่ มันมีไพ่ของการยึดติด แปลว่ายังไงคุณก็ยังเลือกคนแรกมากกว่าคนที่สอง ถึงแม้คนที่สองจะคุยแล้วรู้สึกดี รู้สึกประทับใจ รู้สึกดีต่อใจนะ แต่คุณยังลืมคนเก่าไม่ได้ อะไรแบบนี้ แล้วมันขึ้นเป็นรักซ้อนน่ะ ยังไงก็ มีความรักความสุขความหวังที่คุณนั้นจะมีทางเลือกเป็นคนเดิมมากกว่าคนที่สอง ดังนั้นถึงจะคนที่สองเข้ามาดีแค่ไหนคุณก็ยังเลือกคนแรกนะครับ ตามไพ่บอกเนี่ยอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้เช่นกัน อืม ก็ยังเหมือนกับว่ายังสองจิตสองใจอยู่นะว่าจะทำยังไงดีกับการคิดการตัดสินใจ เพราะคนแรกก็เหมือนกับยังลืมไม่ได้ คนที่สองก็รู้สึกดีต่อใจ แต่ก็ยัง move on ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกเหมือนกับเรายังรัดตึง แล้วก็ยังรอคอยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ ความรักมันจึงเป็นแบบสามเศร้า หรือความรักที่อาจจะแบบว่าคลุมเครือไม่ชัดเจน อะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าอิทธิพลของไพ่ Empress เนี่ยมาบอกว่าจริงๆแล้วคนแรกก็ยังไม่ได้ตัดขาดกันซะทีเดียวนะ เพราะว่ามันเป็น Empress อยู่ จริงๆคุณนะมีโอกาสได้ความรักความสุขความหวังที่มั่นคงแล้วก็ดีนะ จากดาวคู่คือดาวจันทร์ที่โคจรเป็นธงชัยในกาลโยคแล้วก็มหาภูตจึงทำให้ความรักความสุขความหวังของคุณนั้น สามารถที่จะเติมเต็มและยังเป็นคู่กับตัวคุณได้อยู่เช่นกันนะครับ แต่บางทีความรัก สำหรับคนแรกของตัวคุณเอง อาจจะมีความที่มีความแบบอย่างที่บอกว่าไม่ชัดเจน หรือความรักที่อาจจะยังเหมือนกับว่าต้องปิดปิดบังบังหรือความรักที่อาจจะยังต้องคลุมเครืออยู่ เพราะมี The High Priestess เกิดขึ้นนะนะครับ ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์และดาวราหูกุมกันอยู่ในเรือนอริศุกร์เนี่ยคือดาวแห่งความรัก เมื่อไปโคจรกุมกันอยู่ในเรือนอริและมีราหูกุมด้วยในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยจะทำให้ความรักของคุณนั้นมีความ ไม่ชัดเจนมีความรักที่อาจจะแบบคลุมเครือความรักที่อาจจะไม่แน่ไม่นอนเหมือนกับไพ่บอกเลยดังนั้นความรักของคุณอาจจะยังไม่โอเคในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสิบ กันยายนวันที่ สิบเอ็ด กันยายนขึ้นไปแล้ววันดาวราหูนั้นจะโคจรเข้าไปสู่เรือนปุตตะนะครับก็จะทำให้ดาวศุกร์นั้นอยู่ในเรือนอริอยู่เพียงดวงเดียวแต่ดาวศุกร์นั้นก็จะโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิเป็นราชาโชคใน ช่วงถัดไปดังนั้นก็คงต้องรอคอยกับความชัดเจนแล้วก็ความรักความสุขความหวังของคุณก็จะดีได้ช่วงปลายเดือนนะครับเพราะว่ามีไพ่ Empress ด้วยที่บอกว่าดาวศุกร์นั้นได้ตำแหน่งเป็น ราชาโชคแล้วเล็งกับลัคนาจริงๆจะได้ลาภได้ผลได้ความรักความสุขความหวังที่ดีแล้วก็ความรักนั้นกลับมาเต็มๆกับตัวคุณได้เช่นกันนะครับแต่ก่อนหน้านั้นคุณควรที่จะต้องอดทนอดกลั้นแล้วก็พยายามปล่อยวางอย่าไปยึดติดกับความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปการที่หมายถึงว่ายึดติดมากเกินไปหมายถึงว่าคุณอาจจะเหมือนกับว่าทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เขานั้นกลับมาหาตัวคุณทำให้ตัวคุณบางทีอาจจะแบบว่าตัดสินใจที่แบบด่วนเร็วด่วนได้แล้วก็ค่อนข้างมีทัศนคติมีความขัดแย้งต่อกันและกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีความลังเลความวิตกความกังวลอยู่ในจิตใจของตัวคุณเองแบบนี้พอสมควรนะครับมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันดูแกว่งไปหมดเลยสุดท้ายมันก็ยังหาข้อสรุปที่ไม่ชัดเจนดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวเสาร์เนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศแปลว่ากักขังในเรื่องของความคิดความเป็นตัวตนของตัวคุณเองแล้วก็ค่อนข้างแบบเซนซิทีฟอะคิดเยอะไปหน่อยกับในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างดูแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะว่าทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันดูไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ อิทธิพลของไพ่นั้นยังบอกบอกว่า ในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุไฟได้มากที่สุด คือคิงถือ ไม้นะครับก็คือเป็นคิงถือไม้ก็ราชาถือไม้จะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับเหมือนเผด็จการนิดนึงนะแล้วก็เป็นคนในเครื่องแบบหรือเป็นคนที่ค่อนข้างมียศมีตำแหน่งที่อาจจะติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้หรือเป็นคนใหม่ก็ได้คนใหม่เนี่ยอาจจะติดต่อสานสัมพันธ์แล้วก็เข้ามา ติดต่อสานสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกในระดับหนึ่ง แต่คุณก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้อย่างที่บอกไปหรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะครับที่กลับมาแล้วคุยกันกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับอย่างที่บอกไปก็อาจจะเป็นคนที่วัยกลางคนจนถึงวัยที่อายุมากกว่าตัวคุณอะนะครับประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็อาจจะมีในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนนี้บางคนอาจจะตกอยู่ในภวังค์ของความมืดความวิตกความกังวลหรือบางทีคุณอาจจะค่อนข้างที่ต้องจากไกลกันกับคู่ของคนรักเพราะมีไพ่เดทนะครับแล้วก็มีไพ่ Five of Pentacles คือความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณอาจจะขาดการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากขึ้นหรืออาจจะเหมือนกับว่าทุกอย่างยังดูไม่ค่อยลงตัวความรักความสัมพันธ์ในช่วงแรกอาจจะยังต้องเหมือนกับประคองความรักไปก่อนเพราะความรักมันยังดูไม่แน่ไม่นอนความรักที่อาจจะเป็นแบบความรักที่ฉาบฉวยความรักที่อาจจะเหมือนกับยังไม่ลงตัวยังไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่บอกไปเลยทำให้ความรักของคุณนั้นถูกตกเป็นรองหรือบางทีคุณอาจจะมาก่อนนะแต่ว่าพอดีเขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าของเขาก็ได้เพราะว่าเราก็เลยตกเป็นรองก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ถึงแม้ดาวราหูจะออกไปแล้วแต่ดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนอริอยู่มันยังไงก็ยังมีอุปสรรคปัญหาความรักอยู่แต่ก็จะค่อยๆบรรเทาลงในช่วงวันที่สิบเอ็ดกันยายนเป็นต้นไปนะครับทุกอย่างก็อาจจะจบสิ้นแล้วก็จบลงได้กับในเรื่องของการรอคอยทุกอย่างที่คุณนั้นอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่โอเคจะค่อยๆฟื้นฟูแล้วก็บรรเทาลงนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เขานั้นกลับมา ให้ความหวังกับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างที่บอกว่าโดยเฉพาะคนธาตุไฟนะครับคุณก็จะมีชัยชนะมีความรักความสุขความหวังที่ดีขอให้คุณอดทนและต่อสู้กับมันเพราะว่าหนึ่งดาบมาคือชัยชนะแล้วก็มี Six of Wands มาการันตีอีกว่าชัยชนะเพิ่มเติมมากขึ้นอีกดังนั้นถ้าเกิดคุณอดทนอดกั้นและรอคอยจากหนึ่งดาบหนึ่งดาบเห็นไหมครับว่าเป็นไพ่ของ การเอาชนะกับทุกสิ่งทุกอย่างได้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่มันจะมีดอกกุหลาบอยู่แล้วดาบเนี่ยถูกพันธนาการด้วยดอกกุหลาบที่สวยงามแต่ก็แฝงไปด้วย เขาเรียกว่าหนามกุหลาบที่อาจจะทำให้คุณนั้นเจ็บปวดหรืออาจจะต้องผ่านบททดสอบบางสิ่งบางอย่าง ไปก่อนแล้วคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับใครที่ถูกบล็อกโซเชียลมีเดียต่างๆหรืออาจถูกแบบปิดกั้นที่ไม่ถูกเติมเต็มเท่าที่ควรนะครับคุณอาจจะได้รับการติดต่อการสื่อสารมาจากโลกออนไลน์เพราะว่ามีไพ่ Two of Wands เกิดขึ้นแล้วก็ Three of Pentacles มันเป็นว่าไพ่ของการติดต่อสื่อสารกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไม่ได้กลับมานะเพราะว่าไพ่ยังไม่ได้บอกว่ากลับมาแต่ว่าอาจจะแบบว่าคุยกันได้ เพิ่มเติมมากขึ้นหรือกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คไพ่อีกครั้งหนึ่งว่าไพ่อยากจะบอกอะไรว่าจะมีเกณฑ์ของการกลับมาได้หรือเปล่าจากความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอไพ่ ให้สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรสามใบด้วยนะครับ สี่เหรียญมาอีกแล้วนะครับอ่าอัศวินถือถ้วยนะครับแล้วก็สองไม้มาอีกแล้วแสดงว่าสี่เหรียญกับสองไม้เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาเป็นไพ่ที่ซ้ำกันนะครับนี่สองไม้แปลว่าคุณอาจจะได้รับการติดต่อการสื่อสารมาก่อนนะครับเพราะว่าสองไม้คือการรอคอยกับความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงแต่เป็นความรักที่เหมือนกับว่ารอคอยแบบ เขาไม่ได้ว่าความหวังนะครับไม่ได้แปลว่าการคาดหวัง คืออยากจะให้อยู่กับความหวังแต่ไม่อยากให้อยู่กับการคาดหวังความหวังหมายถึงว่าความหวังที่เขาจะกลับมาแล้วใส่ใจดูแลกับเราแต่เราก็ต้องใส่ใจดูแลกับเขาด้วยอันนี้คือความหวังแต่ความคาดหวังคือคาดหวังว่าเขาจะต้องกลับมาแล้วเติมเต็มกับความรู้สึกแล้วเขาจะให้คอมมิตกับเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยอันนี้คือความคาดหวังมันไม่โอเคนะครับเราควรแค่หวังว่าเขากลับมาก่อนแล้วก็ไปตามทีละ step ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณยังไม่แน่ไม่นอนนะดังนั้นคุณก็อย่าเพิ่งตัดสินใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขามีโอกาสที่จะกลับมาได้แหละเพราะว่าตอนแรกอาจจะติดต่อสื่อสารมาก่อนในช่วงแรกนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาจากไพ่อัศวินถือถ้วยรวมไปถึงใครที่ติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุไฟมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำได้ด้วยเช่นกันกรกฎพิจิกมีนนะครับมีโอกาสที่จะมีความหวังครั้งใหม่เข้ามาให้กับตัวคุณเองเผื่อเขาอาจจะกลับมาทำตามคอมมิตที่เขาอาจจะเคยให้ไว้กับตัวคุณอย่างที่บอกเพราะมีไพ่ The Empress ด้วยนะครับ คือแบบนี้ ก็คืออัศวินตามหาราชินีก็คือเอาตามไพ่ก็คือประมาณนี้แต่ถ้าเกิดตามความรักความสัมพันธ์ก็แปลว่าเขาอาจจะกลับมาให้ตามคอมมิตกับตัวคุณหรืออาจจะให้ความรักความสุขความหวังกับตัวคุณมากขึ้นกลับมาใส่ใจดูแลกับตัวคุณมากขึ้นหรือพูดง่ายๆคือเขาอาจจะเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ เขากับอีกบุคคลหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอย่างที่บอกว่าเพราะว่ามีไพ่เดทเกิดขึ้นเนาะไพ่เดทคือการจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแปลว่าเขาจะจบกับอาจจะจบกับคนนั้นก็ได้เนาะเราอาจจะกลับมาใส่ใจดูแลกับตัวคุณนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะแต่ก็อาจจะไม่ทุกคนนะอยากจะให้ทุกคนนั้นเผื่อความหวังไว้ด้วยไม่ใช่ว่าไพ่บอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางทีมันก็เกิดกับคนบางคนที่จะเปลี่ยนแปลงตามที่ผมอ่านไพ่ไปถ้าเกิดใครไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะยังเปลี่ยนไม่พอหรืออาจจะเป็นเพราะดวงชะตาของตัวคุณยังไม่ได้มีดาวที่สนับสนุนส่งเสริมให้กับตัวคุณอยู่ก็อาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้เราก็มาเช็คกันต่อแล้วกันนะครับเพราะว่า ไพ่ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้มีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักแล้วก็ได้คอมมิตที่ดีเพราะมันมีไพ่ชัยชนะเกิดขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าไพ่เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดคุณจะมีความรักความสุขความหวังเนี่ยอย่าเพิ่งไปเร่งรัดแล้วก็ยึดติดยึดมั่นจนเกินไปนะครับเพราะไพ่มันโผล่ขึ้นมาถึงสองใบแบบเนี้ยสี่เหรียญเนี่ย อิทธิพลของดาวเสาร์นะครับคือดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่เรือนวินาศวินาศหมายถึงกักขัง กักขังตัวเองอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราไปผูกติดพันธนาการความรักความสุขความหวังจนเกินไปถ้าคุณปล่อยวางทุกอย่างก็อาจจะจบลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีก็อาจจะเป็นไปได้นะครับดังนั้นปล่อยความรักให้เป็นอิสระกับความคิดและทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะกลับมาแล้วก็ดีเหมือนเดิมได้เช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ